สวัสดีทุกคน อันนี้ก็เป็นการ เที่ยวต่างประเทศครั้งแรกของผมนะ ก็ค่อนข้างวุ่นวายน้อยนิดนึงแหละ ดูดิ นะ เป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกนะครับทุกคน เราก็มาประเทศ เพื่อนบ้านแล้วนะ กัมพูชานะทุกคน ตอนนี้ผมก็จะลองเดินไปที่ อนุสาวรีย์อะไรสักอย่างนี่แหละ อยู่ด้านหน้าผมนะ ดูดิ นะทุกคน นี่ก็เป็นการ เที่ยวแบบว่า one day trip ไปกลับทุกคน อยากรู้ไง ด้วยความที่เราอยู่แค่ฝั่งนี้ใกล้ๆเนาะผมก็เลยอยากลองมาดู บรรยากาศ บ้านเขามั่งว่าจะเป็นยังไง แต่ก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายเนาะนิดนึงนะ ก็เป็นการเที่ยวครั้งแรกของผมนะ ก็ ลองเปิดประสบการณ์ดูแหละ อะไรที่ไม่เคยทำก็อยากจะลองทำนะทุกคน ค่อนข้างที่จะ มันก็ไม่ยากนะ ข้ามมานี่ ก็ ง่ายแหละ รอดูกันว่าเราจะได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆจากที่นี่มั้งนะ โดน ก็โอเคนะ เข้ามา นิดนึง บรรยากาศก็เหมือนที่บ้านเราแหละ เซแล้วกู <laughs> ครับ เอาอย่างนะ เดี๋ยวเดินแถวนี้ก่อนนี้ <laughs> มีแบบ มอไซค์รับจ้างเขาก็พร้อม standby รอเรานะ แต่ว่าตอนนี้เราจะเดินดูบรรยากาศก่อน บรรยากาศ รอบๆนิดนึงตรงนู้นก็น่าจะเป็นคาสิโนนะทุกคน ตรงข้ามฝั่งตรงข้าม ร่องรอยเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดเมื่อไม่นานมานี้ ก็ แสดงความเสียใจกับเขาด้วยนะ สำหรับคนที่บาดเจ็บและเสียชีวิตนะ แต่ชีวิตต้องไปต่อทุกคน เดี๋ยวพา เข้าไปดูด้านในนู้นนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าสถานีตำรวจนะ ไม่ได้มีเหตุอะไรนะ แวะมาพักเฉยๆ สถานีตำรวจบ้านเขานะครับ ผมก็อ่านไม่ออกหรอก หอไอเฟล <laughs> ไม่ใช่ มาทุกคน ที่นี่ก็มีสถานที่ ท่องเที่ยวอยู่ จริงๆวันนี้ผมจะมาเดิน street นะ ว่าจะมาเดินกิน street food ที่นี่ ถ้าอยากดูก็ช่วยกันกด like กด subscribe ให้ผมนะ แล้วผมจะพาไปดูคลิปเต็มกัน ว่า street food ที่นี่เป็นยังไงนะทุกคน รอติดตามกันได้เลย อย่าลืมนะ กด like กด subscribe ให้ผมด้วย โอเค อ๋อ นี่ก็เป็น สถานีตำรวจนะ Police Customer ใช่ปะ บรรยากาศบ้านเขาก็ประมาณนี้แหละทุกคน นะ เขากำลังก่อสร้างอะไรไม่รู้นะทุกคน เดินดูไปเรื่อยแหละ ด้วยความไม่เคยมาไง ฝั่งนู้น อันนี้ก็เป็นรถนักเรียนนะทุกคน ผมเห็นเด็กๆเนี่ย <laughs> เห็นเด็กๆนี่แบบ กำลังไปโรงเรียนอะไร ผมก็ไม่แน่ใจนะโรงเรียนที่นี่เขา เด็กๆที่เขาเรียนที่นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ ว่าเขาเรียนกันกี่โมง แต่ว่าเห็นเด็กๆเขารอรถเข้ามานะ ไม่รู้ว่าเรียนไปข้ามไปเรียนที่ไทยหรือว่ากำลังกลับนะ เป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกที่แบบว่า ก็ ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรชัดเจน แต่ว่า เป็นการมาครั้งแรก ถ้ามีโอกาสก็ถ้ามันโอเคก็คิดว่าน่าจะมาอีกรอบนึงนะ ลองดูมาแบบว่าให้มัน ได้เรียนรู้อะไรให้มันมากกว่านี้ แต่ว่าผมว่ามาวันนี้อาจจะไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าเรามาแค่แป๊บเดียวเนาะ เพราะว่าว่างก็เลยมาแหละ อยากมาด้วยแหละ <laughs> อยากมาเรียนรู้ว่าบ้านเขาทำมีอะไรบ้าง <laughs> นี่ครับ มอเตอร์ไซค์เขาก็ <laughs> มอเตอร์ไซค์เขาก็แบบว่าเรียกเราตลอดทางเลยนะ มานี่ โอ้ <laughs> ขยะกองโตนะทุกคน เดินมานี่เขาก็แบบเรียกเราเสมอ เฮ้ย น้องเหมียว น้องเหมียว ทุกคนเราเจอร้านน้ำว่ะ เพราะว่ากินน้ำดีกว่า ไม่ไหวแล้ว เดินมาไกลแล้วทุกคน เอาน้ำสักกระป๋องก่อน ขอเลือกน้ำกินก่อน ไม่ไหว ร้อนมากๆเลย หลังจากเข้าร้านน้ำนะทุกคน ก็ได้น้ำมากินแล้วหนึ่งกระป๋อง พักก่อน ไม่ไหวร้อน เดินมาเมื่อกี้อากาศร้อนมาก อยู่เราก็ยังอยู่หน้าร้านชำอยู่นะ นี่ทุกคนดูนะ ค่อนข้างที่จะร้อนก็ต้องพัก กินน้ำก่อน เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะทุกคน กระเป๋าใบเดียว กับการเที่ยวต่างประเทศครั้งแรก น้ำมันเย็น ดูในคลิปเมื่อกี้อาจจะดูแบบว่า เดินแป๊บเดียวนะแต่จริงๆแล้วเดินไกลมากเลยนะ เมื่อกี้ เดินไกลแบบไกลชิบหาย เหนื่อยชิบหายบอกไว้เลย เป็นการเปิดประสบการณ์ที่สุดยอดมากๆค่อนข้างจะเอาเรื่องเลยนะ ลาแล้ว